ภาพบรรยากาศการประชุมเพลิงฌาปณกิจ คุณแม่วังทำไร่ประธานฝ่ายสงฆ์พระจรัญวชิรปัญโญที่พักสงฆ์เขาดินมหาโพธิ์อำเภอสระโบสถ์จังหวัดลพบุรีประธานฝ่ายฆราวาสท่านนายกพิชัยเชนชาญ ในภาพพระณัฐพลประภัสโรเป็นหลานของผู้วายชนก็คือผู้วายชนก็คือคุณยายของพระณัฐพลประภัสโรนะคะ ในภาพพระคุณเจ้าวางดอกไม้จันทน์นะคะ เป็นภาพบรรยากาศนะที่บันทึกไว้นะคะว่าวันนี้ได้มาร่วมงานนะคะ พระอาจารย์บัวก็มาร่วมงานนี้ด้วยนะคะท่านมาวางดอกไม้จันทน์นะคะ พระอาจารย์บัววัดภูคารัตนารามนะคะ พระอาจารย์โกะนะเป็นชื่อที่ชาวบ้าน เรียก มาอย่างช้านานหรือว่า เรียกจนติดปากนะว่าพระอาจารย์โกก็วางดอกไม้จันทน์นะคะพระตาย เป็นภาพบรรยากาศของการวางดอกไม้จันทน์นะคะก่อนที่ฆราวาสนะคะจะ วางดอกไม้จันทน์นะเป็นรายการต่อไปพระคุณเจ้านะคะแล้วก็ เนนนะคะที่บรรพชานะคะในงานนี้นะคะในงานของคุณแม่วังทำไร่นะคะตอนนี้ญาติโยมก็ทยอยขึ้นมาวางดอกไม้จันทน์นะคะวันนี้อากาศค่อนข้างอบอ้าวเลยทีเดียวนะคะถือว่าอากาศร้อนร้อนมากๆเลยนะสำหรับพะเนียดแต่ว่าญาติโยมผู้คนที่รักนะคะคุณแม่วังทำไร่ก็ไม่ท้อถอยที่จะมาร่วมงานนะคะส่งคุณแม่วังนะคะ ทำไร่ในวาระสุดท้ายนะคะโยมเพนก็พยายามเก็บภาพมาให้ได้มากที่สุดนะคะ ตอนนี้ถ้าเกิดว่าไปงานขาวดำที่ไหนนะก็จะพยายามเก็บภาพให้ทุกท่านนะคะหรือว่า ญาติโยมในหมู่บ้านได้เห็นภาพด้วยสำหรับใครที่ไม่ได้มานะคะก็จะได้รับชมภาพบรรยากาศของการ ประชุมเพลิงหรือว่าการฌาปนกิจผู้วายชนนะคะ เพราะผู้เฒ่าผู้แก่นะบางทีก็มาไม่ไหวนะก็จะได้ชมภาพบรรยากาศไปพร้อมๆกันนะคะนำมานำภาพให้ทุกท่านได้รับชมนะคะขอให้ดวงวิญญาณของคุณแม่วังทำไร่สู่สุคติภพค่ะสาธุสาธุสาธุค่ะ